ใส่
เอาลองแม่ลุงทีวีนะ
เดี๋ยวที่ใส่ ปักหาปักที่ตัวนี้ คุณเสียบตัวนี้
บ่แม่นปลั๊กอันขาวอันว่า อันนี้ปลายปลั๊กนะ โหนะปลั๊กเสียบเจ้าอยู่พุ่นนะ
ฮะ
พูนปลั๊กเสียบนะ
นอนอยู่ที่ตอนตอนอยู่ดิ
อืม ปลั๊กเยอะให้หมด อืม อืม
ปักเลยเนาะทีวีนี่มันบ่
อืมนั่นน่ะไปเลย
มีหมดทีวีอีกตัวนึง
อีกตัวนี้บ่
อันนี้เออนั่นน่ะไปเลย
เออตัวนั้นน่ะ
เอ็กซ์สิบ
ฮะ
มันยกเรา ฟักทองแตงไทย
ไม่อยาก
ออกโหมดเลยเด้อ
สาวสาวหน้ามนและทำไมเป็นคนหลายใจ
โอ้หมดเอวี นี่เด้ทางเทิงนี่เด้ ลูกศรเขา
ใครล่ะ ใครล่ะเอ้าใครล่ะ
ทีวีสามวะ วอนอยู่ข้างนี้ สองสามเนี่ย เสียบข้างได้วันได้เสียบหลัง
อืมนี่มา
กำลังโหลด
กำลังอัปโหลด
เอาซ่องหนังโป๊ใส่น้ำบ่
โอ้ยครับหนังโปน
มีอยู่สองแผ่น บนนี้ไหนมีแต่หมูล่ะ หมูไก่แล้วมาเบิ่ง
จะเปิดผลิตตัวใส่ลำโพงว้ายว้ายว้าย
สู้ออกลำโพงเลยสู้ว้า มวยช่องแปดมันน้ำมัน เดี๋ยว
รีโมท รีโมทแอบละ
โหลดมันก็กินไปประมาณ นี่นะครับ
ขีดเดียว
ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าเส้น
เปิดมาดูกันดีกว่าว่า
นี่เห็นไหมไฟยังอยู่นะ
และอีกหนึ่งอย่างคุณผู้ชมครับ ผลลัพธ์นะเอ่อข้อดีของการที่ใช้โถแก้วเนี่ยเขาจะมองเห็นผลลัพธ์ที่อยู่ภายใน
เออว่าแบบอยากเพิ่มอุณหภูมิอีกนิดนึงไหมอยากแบบว่าให้มันนานกว่า
แต่นี่ดูจาก
นี่ก็เบิ่งไฟแบตเตอรี่ถ้ามันชาร์จแห้งก็ประมาณ
มั่นใจว่าเกรียมแน่นอนคุณผู้ชมครับ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยแหละครับ
เดี๋ยวยกมาดูสักหน่อย
ครับ
จะขึ้นประมาณวางนี้นะ
ครับ
แล้วบอกว่าคุณผู้ชมดูแบบ
แต่ยามคืนก็สิลดลงเนี่ยอยู่ยี่สิบสี่ประมาณนี้
จากเราไม่ได้เสียงไหม
เปิดแสงแดดเนาะ
อ่า
คือคุณผู้ชมข้อดีของการใช้เตาไฮโดรเจนแบบนี้หนังมันจะกรอบ
เนื้อไก่หนังไก่นะ
หรือ เดี๋ยวเราบอกคุณผู้ชมครับอีกอยากให้ดูข้างในแบบนี้
บ่ต้องปิดสวิตช์บ่ต้องเฮ็ดหยังครับ ถ้าไฟเบิดเราก็เบิ่งตามระดับแบตเตอรี่นี่ก็ได้
ค่ะ
ครับ
จะมีบอกอันนี้จะมีบอกคือกัน
นะคะ อาจจะใจชื้นขึ้นมาเล็กน้อย
ช่องแปด
จริงนะ
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยน้องใบบัวขยับแขนขยับ
ก็ไล่ตามนั่นแหละครับ
อ่า
ขาได้บ้างแล้วด้วยนะคะ
ไล่ไล่ตามนี่บอก
ตอนนี้คุณหมอให้ยาแก้ปวดแล้วก็ยาปฏิชีวนะในการฆ่าเชื้อค่ะ
ครับอันนี้มันมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่แล้วเผื่อมันล้วนอย่างเราก็ปิดเปิดใหม่ได้
ครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องของอาการแผล
ปิดแล้ว เปิด
ปิดแล้ว
ติดเชื้อเนี่ย
เริ่มไหม
เปิดไหม
คงต้องดูอีก
อ่าครับ
อ๋อ
สักสองสัปดาห์จึงจะตอบได้ว่าพ้นขีด
กลับมาดังอี ดปิดเปิดไหม
โอ้
อืมปิดทิ้งไว้สักพักแล้วก็เปิดใหม่ก็ได้
อันตรายหรือเปล่านะคะเนื่องจากต้องมีการเฝ้าระวังแผลติดเชื้อภายในต่อไป
คือมันใส่โหลดเกิน
อืม
ด้วยตอนนี้โหคุณลุงคุณป้าหลายๆอย่างพวกเราเนี่ยก็ก็ใจชื้นขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ว่าโรงพยาบาลขออย่างนิดหนึ่งค่ะบอกว่าโรงพยาบาลขอยุติการบริจาคข้าวของชั่วคราวโดย
กดค่าบซื้อรีโมทบซื้อตัวนี้มันจะบ่เข้า
อ๋อ
เฉพาะผ้าอ้อมสำเร็จรูป
อ่า แต่ว่า เอวี
ตอนนี้มันมีจำนวนมากแล้วแล้วโรงพยาบาลไม่รู้
เอ วีนี่เขาได้อยู่นะครับเนาะ อยู่ เอวีสาม
ไม่มีช่องรายการ
จะทำไงแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะอยากที่จะ
ค่ะ
ช่องเจ็ดบ่มีช่องรายการครับ
บริจาคสามารถช่วยเหลือได้เหมือนกันช่วยเหลือน้องใบบัว
อืม
ถ้าจะเลือก
ได้นะคะ
จะเลือกโหมดก็เลือก
บริจาคเป็นเงินดีกว่าค่ะที่บัญชีของธนาคารกรุงไทยสาขาโรง
อ๋อกดโอเคก่อน
อืม
พยาบาลชลบุรี
โอเคแล้วก็เลือกไปเลย
อ๋อครับ
เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลือกหาเลยครับ
เลขที่บัญชีนะคะเจ็ดเจ็ดสอง
ครับครับ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า
แต่เขาหาบ่เห็น
หนึ่งเก้า
อืม
แต่ใน
แปดค่ะ
มันจะเขียนบอกอยู่แล้วครับ
ในลักษณะว่าเขาหาช่องบ่เห็น
ภาพเมื่อสักครู่ก็คงเห็นแล้วล่ะค่ะผ้า
เขางงนะ
อ่าตอนนี้ยูแปดก็โอเคไป
อ้อมของเด็กนี่ค่ะ
ครับ
โอ้
เป็นชั้นๆๆเยอะจริงๆขอบคุณน้ำใจคนไทยด้วยแต่ตอนนี้นะคะ
เออนี่ละช่องมากนะ ไม่ให้ไฟ
<laughs>
ไม่เอาแล้วนะสิ่งของขอเป็นเงินดีกว่านะคะ
แต่เขาหาบ่เห็นสมมติว่าเขาหาอันใดบ่เห็น
เบอร์บัญชีอีกรอบ
เขาก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา
ค่ะสำหรับนะคะเบอร์บัญชีค่ะสามารถที่จะบริจาคให้กับน้องใบบัวได้นะคะกับธนาคารกรุงไทยค่ะสาขาโรงพยาบาล
ขึ้นลงเอา
โอเคเรียบร้อยครับ
ชลบุรีนะคะหมายเลขบัญชีค่ะเจ็ดเจ็ดสอง
ง่ายจังหวะ
ศูนย์
<laughs>
หนึ่ง เก้าแปดนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะ
ง่ายก็เลย
ลองเบิ่งเจ้าบ้านเนี่ยเย็นละบ้านเนี่ย
ติดต่อผ่านทางเราให้กับสื่อกลางก็ได้เช่น
อันนี้
เย็นแท้เย็นแท้
เดียวกัน
เอาให้แถมให้เพิ่นรถเพื่อเพิ่นอยากตอกนั่นตอกนี่อืม
ความรุนแรงความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับ
เออนี่เอาไว้นี่ละเดี๋ยว
จะเย็นต่อ
เด็กบางทีแค่ไม่กี่ขวบเองหลายเหตุการณ์เหลือเกิน
ผมสิได้เอา จ๊อบจ๊อบจับจับว่าสิใส่ไฟอยู่
แล้วก็ข่าวเป็นที่มากมายตอนนี้เลยนะคะก็คือเรื่องของการข่มขืนเด็กซึ่งนับวันอายุที่เด็กโดน
เนี่ยแต่ความเป็นหมดสายเก็บสาย
อืม
ข่มขืนก็มักจะน้อยลงน้อยลงด้วยเหมือนกันอย่างกรณีนี้มีพ่อแม่ในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
โอ้ ใช้เวลาสองชั่วโมงฝ่ายผมเนาะ
พาลูกสาวนะคะอายุเพียงแค่ชั้นป
อืม
หก
มันซ่าน้ำต่อแบตเตอรี่นี่ล่ะ
มาแจ้งความเลยบอกว่าถูกคุณครูในโรงเรียนนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าคันเฮ็ดเป็นตู้ตู้น้อยตู้หมื่นแปดสองหมื่นหันโอ้ยลูกค้ายกไปเองก็ได้อันนั้นนะครับ
ข่มขืนน้องแล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
มันง่าย
ยกยกมาส่งแล้วยกหนีแล้วป่านนี้
อ่า <laughs> เพราะว่าเขาต่ออยู่บ้าน
โอ้ยตอนนี้สิให้มาเฮ็ดงุ้มตาอยู่นี่
วัยเพียงแค่สิบสองปีค่ะ
ครับ
ก็พาลูกสาวเรียนอยู่ชั้นปหก
แล้วสิบสร้างมันบ่เคยเนาะ
ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่
กินนี่แล้วเด้นี่ทอด
อำเภอละหานทรายเข้ามาแจ้ง
ไว้หลายอยู่นี่